ถ้าลำไยเปิดตาดอกแล้วออกมาแบบนี้จะทำยังไงต่อ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าแปลงนี้เปิดตาดอกไปแล้ว2รอบ ลักษณะของพื้นที่คือเจอฝนบ่อยมากครับ เกือบทุกวัน เพราะฉะนั้นจะมีลักษณะของใบที่กางออกมานะครับ ผมเลยจะพามาดูว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก้านมันจะแดงๆเห็นไหมฮะ พี่น้องพึงระวังไว้เลยนะครับ ว่าถ้าก้านแดงๆแบบนี้แล้วใบแบบนี้ไม่แนะนำนะครับ ให้หาไม่แนะนำให้ฉีด สูตรอะไรก็ได้ที่มันมีไนโตรเจนผสม มีอะมิโนผสม หรือสาหร่ายทะเลน้ำตาลทางด่วนผสม ถ้าท่านฉีดไปในโอกาสตรงนี้ครับ มันจะกลางได้เห็นไหมครับ อันนี้ก็เหมือนยังจะสู้อยู่เลย ยอดหมวกขิงตรงนี้ครับ แต่เห็นไหมฮะ ถ้าอาหารถึงมันก็จะร่วง เพราะฉะนั้นเคสแบบนี้ ต้องระวังให้ดีเลย แนะนำเลยนะครับ ต้องระวังให้ดี แต่ถ้าเป็นสูตรของเราก็จะใช้2ตัวบวก ทีเนี้ยเราจะใช้2ตัวบวกยังไงให้มันโอเค และให้มันลวงตัวที่สุด เราก็มาดูว่าตอนนี้ฝนตกเยอะไหมณวันปัจจุบันหรือวันก่อนพ่น ฝนตกตลอดครับ ผมเลยแนะนำให้ใส่6 20 2กิโลถึง2กิโลครึ่งเลย แล้วก็ใส่10 5 2.7 ไปครึ่งกิโลเพื่อพัฒนาดอกเขาด้วย นะครับ แบบนี้ก็ น่าจะหายกังวลได้ แต่ก็อย่าไว้วางใจซะเกินไป หรืออย่าชะล่าใจซะเกินไป เหมือนช่อนี้ครับ เห็นไหมนุชเนี่ย มันจะมีโอกาสกลางได้ตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นแบบนี้ต้องฉีดเปียกด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ ทำเหมือนจะกลางใช่
ฉีดเปียกๆแล้วใช้6 20อย่างน้อย2กิโลนะครับเพื่อปิดขิง
ค่ะอันนี้พ่นไปบ้างยังคะ
อันนี้ยังไม่ได้พ่นครับ อันนี้เพิ่งเปิดตาดอกเสร็จครับ
อ๋อ โอ้ยไวมากเลยเนาะกี่วันเนี่ย
ประมาณน่าจะเกือบ20กว่าวัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการลงดิน1ครั้งแล้วขึ้นใบ3ครั้งนะครับ
ค่ะ อ๋อตามใจเจ้าของสวน
แต่ถือว่าเจ้าของสวนดูแลได้ดีๆมากๆเลยนะครับ
ใช่
ตรงนี้
ใช่แล้วถ้าเกิดพ่นไป6 20ของเราไปนะคะมันจะเป็นยังไงคะ
ถ้าพ่น6 20ไปนะครับ ยอดขิงตรงนี้มันจะหลุดครับ
อ๋อ
ใช่ ตรงนี้มันจะหลุดแบบที่เราจับเนี่ยนะครับ
จ้ะ อ่าก็ไม่กลาง
แต่เนี้ยก็คือว่ามีบางอันหลุดแล้ว อย่างเช่นกิ่งนี้ก็หลุดแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอาหารดอกที่เราใส่ไปตอนทำสารมันค่อนข้างเยอะ
แล้วก็เปิดตาดอกกันเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็เปิดตาดอกด้วยปุ๋ยตัวกลางสูงเนี่ยอาหารดอกค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคสอาการใบแบบเนี้ย
ค่ะ
ที่มันออกมาก้านแดงๆแบบเนี้ยที่จะเป็นดอกแล้วพัฒนาไวแบบเนี้ย
จ้ะ
ค่อนข้างที่จะต้อง ผมว่าไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่
อ่า
นะครับส่วนใหญ่และแต่ข้อสำคัญคือ อย่าให้ไนโตรเจนกับเขา
อือฮึ
อย่าให้สาหร่าย อย่าให้น้ำตาลทางด่วนกับเขา
จ้ะ
เพราะเดี๋ยว
จ้ะ
มันจะเป็นใบไม่ได้ดอก
จ้ะ
ไปก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ